แสดงว่าผู้หญิงอ่ะลวงเราออกไปไหม
ใช่ครับผมขับออกไปเพื่อนผมขับมาพอดีมันบอกว่าไปไหนฟาดเสร็จแล้วเพื่อนผมน่าจะน็อก
แสดงว่าตำรวจบอกให้เป็นอุบัติเหตุก่อน แล้วก็จะตาม
เช็คบิลทีหลัง
พี่คิดยังไง
จะนั่งนั่งไม่ได้ลูก จะนั่งเหรอ นั่งไม่ได้
แสดงว่าผู้หญิงอ่ะลวงเราออกไปไหม
ใช่ครับ
ฮะ
ครับ
เราคิดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับผมคิดงั้นว่า เฟซที่ผมคุยกับมันคือเฟซของมัน
เฟซ อืมคือติดต่อทางเฟซเหรอ
ครับ
เรารู้จักผู้หญิงคนนี้มานานยัง แฟนเรา
จากได้ เดือนกว่าๆแล้ว
อืมคือตอนแรกวันให้ให้นัดไปที่นัดไปเจออยู่หน้าเซเว่น
แต่ก็
แล้วก็เลื่อนเลื่อนนัดอ่ะ
ครับ
เลื่อนเลื่อนจุดที่พบอ่ะ
ใช่ครับ
เขาบอกไหมว่าว่าจะให้เราออกไปทำอะไร
บอกแค่ว่าให้ไปรับมาที่นี่เพราะว่าเข้าบ้านไม่ได้
เราก็เลยชวน
ไม่ครับผมขับออกไปเพื่อนผมขับมาพอดีมันบอกว่าไปไหนผมก็บอกว่าไปเซเว่นวิลาศมันก็บอกว่าไปด้วยผมเลยบอกว่าไปไหมถ้าไป ก็ขึ้นมามันก็ขับให้ผมไอ้คนที่ตีเพื่อนผมมันขับรถแบบออกมาคันเดียว
อืม
แล้วพวกผมมองไม่เห็นด้วยว่าเป็นมันเพราะมันขับช้า
อืม
แล้วพอเพื่อนผมขับไปมันชะลอไอ้นั่นบิดสวนมาเอาไม้ตีหัว
ไม้ฟาดเลย
ใช่ครับ
ไม้เลย
น่าจะไม่ไม้ก็ท่อนเหล็กครับ
โอ้ฟาดที่หัวเพื่อนเหรอเพื่อนเราใส่หมวกกันน็อกไหมตอนนั้น
เอา ใช่ครับ ไม่ครับฟาด
อืม
ฟาดเสร็จแล้วเพื่อนผมน่าจะน็อก
ร่วงเลยเหรอ
น็อกใช่ครับแล้ว รถก็ล้มผมกระเด็นตีลังกาครับ ผมก็คานหาเพื่อนผมก่อนตอนแรกพอเจอแล้วพวกมันก็มา
อืม มารุมเหรอ
ใช่ครับพอมันมาผมสู้มันได้แป๊บเดียวผมโดนโดดถีบล้มผมโดนลุมยับเลยครับ
แล้วเพื่อนอ่ะ
ส่วนเพื่อนผมหลับตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
โดนโดนรุมไหมเพื่อนอ่ะโดนโดนซ้ำไหม
ไม่ครับ โดนทีเดียวรู้เรื่องเลยครับ
เขาวิ่งวินอยู่กับหนูที่พัทยาแล้วทีเนี้ยญาติฝั่งสามีคนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะตาย
อืม
แล้วทีเนี้ย เนาะลูกก็อยากมาเพื่อที่จะมาดูพ่อด้วยอะไรด้วยหนูจะกลับจะกลับพัทยาวันนี้
อืม
พอประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆเด็กวัยรุ่นมันมาปลุกบอกว่าแม่เตือน ท็อปโดนเขาฟัน หนูก็อยากจะวิงวอนนะคะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ อยากให้ช่วย ช่วยช่วยออกมาบอกน้องหน่อยไอออกมาออกมาเป็นพยานให้น้องหน่อยเพราะว่าน้องอ่ะทำงานวิ่งวินอยู่ที่ที่พัทยาเพื่อที่จะมาเลี้ยงพ่อซึ่งพิการ ตามที่บินคนที่ทำ
คือคือใคร
ก็คือเหมือนว่าเขารู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวตามเช็คบินทีหลังเขาว่า
แสดงว่าตำรวจบอกให้เป็นอุบัติเหตุก่อน แล้วก็จะตาม
เช็คบินทีหลัง
พี่คิดยังไง ในความคิดพี่อ่ะ
ในความคิดหนู ถ้าเงียบหนูก็คงต้องร้องสื่อ
คือไม่ยอม
ค่ะคือก็คืออันอันนี้ก็คือ ก็คือตามเขาไปก่อนเพราะว่าเขาบอก ตามที่ว่ามีพรบพรบอะไร
คือตำรวจแนะนำ
ค่ะแนะนำ
คือ
พี่หนู
ทุกข์ใจไหมเนี่ยทุกข์ใจไหม
ทั้งทั้ง ทุกค่ะ
ทั้งทั้งที่เรารู้อยู่เต็มอกใช่ไหม
ผมก็เลยอยากรู้ไงผมเลยขี่ไปดู
โอ้ขี่ตามมา
อืม ขี่ขี่ตามไปที่หลังเขาอ่ะไปดูเฉยๆอะ
ประมาณกี่คันที่ขี่ออกไปดูอ่ะ
ไม่รู้เขาขี่ไปก่อนอะผมขี่ไปตามหลัง
อืมคือเราอยากไปดูว่าเขามีเรื่องกันนะ
ใช่ครับ
อืมแล้วเรารู้จักกับทาง
ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้จักไอ้คนเจ็บไอ้คนตายไม่รู้เลยครับ
คือคือไม่รู้เรื่อง
ผมเห็นแต่คนวิ่งมาวิ่งมาผมก็เลยเข้าไปช่วยห้าม
คือเราเข้าไปห้าม
ครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ